สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับช่องขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนาครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้มีงานเฮ็ดครับพี่น้อง มีการ ว่าสิปลูก ลองปลูกเห็ดเฟียงครับพี่น้องครับผม เห็ดเฟียง เพาะเห็ดเฟียงจาก กากมันครับพี่น้อง กากมันเป็นเปลือกมันเปลือกล่างครับพี่น้องเปลือกดินเขาเอิ้นเปลือกดินครับ พาพี่พาน้องมา เฮ็ด ลงทุนลองเฮ็ดเบิ่งครับ บ่อยากให้เขาเจ้าตัวใดครับพี่น้องครับ บ่เคยเฮ็ดจักเทีย ครั้งแรกในชีวิตครับพี่น้องครับ เทียสิเฮ็ด ลองปลูกเห็ดเฟียงเบิ่งครับพี่น้องครับ เห็นเขาเจ้าขายเห็นเขาเจ้าปลูกเห็นเขาเจ้าโอ้เพาะชำกาที่คลิปก่อนๆที่ไปถ่ายให้เบิ่งล่ะครับเห็นเขาเจ้าปลูกล่ะ ก็ สิยากง่ายส่ำใดก็อยากลองเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้องครับ บ่อยากให้เขาเจ้าตัวใดเนาะพี่น้องเนาะว่าเฮ็ดจังใดก็อยากเบิ่งในรีวิวของ YouTube ช่องดังๆหลายๆช่องเพิ่นก็เฮ็ดอยู่ครับพี่น้องครับ แต่ก็เฮาบ่เคยมีประสบการณ์หยังดอกบ่ฮู้แต่ก็จำเอาครับพี่น้องครับไปเบิ่งรีวิวเขาเจ้าเอา วัตถุดิบมีหยังใส่แน่ก็ ไปจำออกมาจากเขาเจ้าล่ะครับพี่น้องครับ เฮาบ่มีประสบการณ์แต่ก็สิลองเบิ่งเฮ็ดเบิ่งเฮาสิเฮ็ดในเชิงแบบ อินทรีย์ครับพี่น้องครับผมสิบ่ใส่ยูเรีย สิบ่ใส่ยูเรียสิใส่พวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังโดยทั่วไปนะครับพี่น้องผมสิบ่มียูเรียใส่ครับพี่น้องครับเพราะว่าเฮาเฮ็ดต่างเฮ็ดกินนำแล้วก็ ต่างเฮ็ดกิน เหลือกินจังว่าขายครับพี่น้องครับปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกครับพี่น้องครับช่องขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนา เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่า มันวัตถุดิบมีหยังแน่ ถ้าผู้ใด อยากปลูกน้ำอยากหรืออยากเฮ็ดน้ำอยากทดลองสำหรับผู้ใดมือใหม่ครับพี่น้องครับ ผมกับมือใหม่บ่มีประสบการณ์ก็อยากให้ฮู้ให้เห็นว่ามีวัตถุดิบหยังแน่อันดับแรก เริ่มต้นว่าสิเฮ็ดหยังแน่ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นแปลง อันนี้พ่อจานมาลาเจ็ดนี่ อีพ่อเพิ่นพาเฮ็ดให้ เป็นผู้ยำเป็นผู้อัดบอกเพราะผมเป็นคนหิวกากมันเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับพี่น้องวัตถุดิบมีหยังแน่ การเตรียมการ วัตถุดิบหลักๆเลยคือกากมันครับพี่น้อง เปลือกมันเป็นเปลือกมันเปลือกล่างเปลือกดินครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งไกลๆครับพี่น้องมันเป็นเปลือกแบบใด คำว่าเปลือกดินนี่ มันจะมี ส่วนผสมของเปลือกมัน เนี่ยครับเป็นเปลือกมันแล้วก็เป็นดินมันสิมีความร้อนอยู่ในตัวร้อนอย่างแห้งเลยครับพี่น้องครับความร้อนอยู่ในตัวของเขาเองเลยครับพี่น้องร้อนอย่างแห้ง คือเป็นส่วนผสมอย่างดีสอง ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกแห้งปุ๋ยคอกก็คือเป็นปุ๋ยขี้งัวขี้ควายเฮานี่ครับพี่น้องครับ ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายเฮาแต่ว่าบ่แม่นอันนี้บ่แม่นอันนี้ผมบ่ได้จกให้เบิ่งผมใส่ถุงมาครับ อันดับต้นๆเลยครับพี่น้อง วัตถุดิบต้นๆเลย3ผ้ายางครับพี่น้อง ผ้ายางคลุมครับพี่น้องครับ นี่ผ้ายางคลุม อันนี้อาหารถุงเหลือง ครับพี่น้องเบิ่งน้ำเบิ่งตามด้วยครับพี่น้องถุงอาหารถุงเหลือง แป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเหนียวสำหรับ มันสิมีบ่อด้วยครับพี่น้อง แป้งข้าวเหนียวสำหรับสูตรทำเห็ดเพาะเห็ดทุกชนิดครับพี่น้องครับ3 4ละอาหารถุงเงินเนาะพี่น้องครับอาหารถุงเงิน จักเป็นอาหารสูตรใดเขาจะว่าหางว่าถุงเงินครับพี่น้อง แล้วก็ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนไข่ครับพี่น้องครับผม แล้วก็มี ฮอร์โมนไข่สูตรน้ำเป็นพวกจุลินทรีย์ครับพี่น้องครับเป็นจุลินทรีย์พวกน้ำหมักใส่ได้ทุกอย่างเลยครับพี่น้อง 4อันนี้เป็นปุ๋ยชีวภาพ ผลิตจากขี้เกียจอัดเม็ดครับพี่น้องขี้เกียจ เป็นขี้มูลอีกขี้เกียจขี้นกแล้วก็ ขี้งัวผสมกันอัดเม็ดครับพี่น้องเป็นปุ๋ยชีวภาพครับพี่น้องบ่แม่นปุ๋ยเคมีครับผมพี่น้องครับ เป็นของตานินเพชรของเพิ่นเนาะ เอาเว้าผ่านบ่มีตาดอกแต่ว่าเว้าไปผ่านไปซื้อๆ ไปซื้อมาอันนี้ก็ เป็นปูนขาว ปูนขาวโรยขาเชื้อครับพี่น้องวัตถุดิบครับปูนขาวโรยขาเชื้อ แล้วก็อีกอันนึงขาดบ่ได้ น้ำตาล เป็นกากน้ำตาลครับพี่น้องครับ กากน้ำตาล ผสมกันกับน้ำใส่ถัง ตอนอัดก้อนครับพี่น้องครับอันนี้ผมใส่ถังมา วัตถุดิบเฮาเอาน้ำธรรมชาติน้ำได้ก็ได้ครับพี่น้องแต่ว่าเฮาผมหังเฮ็ดสูตรแปลกๆลองเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้อง เพิ่นก็ว่าใส่ได้อยู่กากน้ำตาลแต่ว่าเฮาก็ สิได้ผลส่ำใดก็ลองเฮ็ดลองบ่ทันได้ฮู้ครับพี่น้องครับ แล้วก็อีกนึง อันนี้เป็นไม้ตีโค้งครับพี่น้องเวลาเฮาอัดเม็ดอัดก้อนเรียบร้อยแล้วอัดก้อนเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเฮาต้องตี ต้องขึ้นโค้งครับขึ้นโค้งเพื่อคลุมพลาสติกเนี่ยครับตอนนี้ผมอัดก้อนมาเรียบร้อยแล้ว ความยาวอยู่นี่ประมาณ20ก้อนครับพี่น้องครับ20ก้อน20ก้อนนี่ครับ20ก้อนอัดก้อนไปเรียบร้อยแล้วผมบ่ทันได้โรยเชื้อบ่ทันได้หยัง ก็เลยอัดก้อนไว้ก่อน อัดก้อนไว้แล้ว เฮาก็คลุมผ้าพลาสติกคลุมบ่ให้ความชื้นมันออกครับพี่น้องครับผม นี่ครับไปเบิ่งตัวอย่าง อันนี้ก็อัดไปคือกันครับพี่น้องครับ อัดไปแล้วอีก2แถวผมเฮ็ดทั้งหมด7แปลงครับผม1 2 3 4 5 6 7 7แปลง เฮ็ดทั้งหมด7แปลงครับพี่น้องครับผม7แปลง อันนี้ ขาดบ่ได้เลย ตัวหลักครับ ตัวสีขึ้นก้อน อันนี้เป็นบล็อกก้อนไม้ตีนะครับผมความยาวอยู่ประมาณ40เซน ความยาวไปทางนั้น40เซนความสูงอยู่ที่ประมาณ ความสูงตัวนี้ประมาณ30เซนครับพี่น้องครับเอ้ยความกว้างตัวนี้25ความสูงตัวนี้ประมาณ30เซนครับพี่น้อง แล้วตีก่อนเพื่อเขาจะได้ขึ้นเหยียบเพราะเห็ดต้องเห็ดแข็งแรงเลยนะครับพี่น้องครับ เขาต้องเพื่อได้ เขาสิตีอัดก่อนให้มันแน่นเหยียบให้มันแน่นเลยครับเดี๋ยวพี่พาพี่น้องเบิ่ง แล้วเวลาเขาไปตักก้อน ตักเปลือกมันมาใส่บล็อกตัวนี้ ถังตัวนี้ครับถังเบอร์18ครับพี่น้องพอดีครับพี่น้องแล้วแต่สูตรที่ไผสีมักสีเฮ็ด แล้วก็ถังน้ำครับพี่น้อง น้ำนี่เขาก็เทปั๊บเทใส่น้ำปุ๊บแล้วเขาก็เหยียบอัดเลยเดี๋ยวพาพี่น้องเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้องครับผม เนี่ยครับ อันดับเริ่มต้น เลยเฮาตีแปลงก่อนครับพี่น้อง แปลงก็เป็นคู่ ข้างๆเป็นคู่ขันคู่ขึ้นมาเพราะว่ามันหนาหนาวเฮาต้องขันคู่ขึ้นมาจักหน่อยเพื่อว่าเฮาคุ้มปุ๊บมันสิลมบ่เข้าเฮาจะดี เพื่อกันเพื่อว่าช่วงนี้อากาศหนาวเฮาเฮ็ดหน้าหนาวครับพี่น้องแต่ว่าถ้าหน้าร้อนก็สิปรับเปลี่ยนไปตามสภาพ ตามลักษณะผู้ที่เขาเจ้าเฮ็ดไปครับผมแต่ว่าผมเริ่มต้นผมก็ตีคู่ขึ้นสูงอยู่ ตีคู่ขึ้นสูงอยู่แล้วก็ เริ่มต้นตีแปลงมาแล้วก็ โรยเกลือโรยเกลือเพราะว่า โรยแป้งโรย ปูนขาวฆ่าเชื้อครับพี่น้องปูนขาวฆ่าเชื้อครับผมบ่ได้ใส่สารเคมีหยังที่เห็นขาวๆหรือว่าบ่มีสารเคมีเห็นเป็นปูนขาวครับพี่น้องครับอันดับเริ่มต้น แล้วเขาก็มาลงก้อนนี้สิครับพี่น้องครับเห็นบ่ ก้อนลักษณะประมาณนี้นะครับความยาวก้อนความสูงก้อนที่อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวสิอันดับเริ่มต้นก่อนสิเฮาโรยเชื้อเฮาต้องตีแปลงแล้วก็ อัดก้อนเป็นแถวไว้จังซี่แล้วครับแล้วเอาถุงพลาสติกคลุมไว้เรียบร้อยอันนั้นคือกองฟาง เพื่อสิมาคลุมครับพี่น้องครับ ฟางเพื่อมาคลุมพอแล้วเฮาโรยเชื้อเรียบร้อยเฮาคลุมไว้เรียบร้อยครับผมประมาณ3มื้อเฮาต้องคอยตัดเชื้อ ตัดใยอีกทีนึงครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง ว่า เฮาไปอัดก้อนเป็นก้อนๆนี่อัดแบบใดครับผมพี่น้องครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวพามาเบิ่งครับวิธี อัดก้อนแบบนี้ ระยะห่างอยู่ประมาณ10เซนครับพี่น้องครับระยะห่างก้อน เทลงไปเลยครับผมผู้เบอร์18เทลงไปเลยแล้วก็ตามด้วยน้ำครับพี่น้องครับสูตรผมนี่ตามด้วยน้ำผู้ละคนเขาเจ้าก็สี ผสมน้ำพรมไปเรียบร้อยแล้วครับ พอแล้วพอเนาะ
พอแล้ว
น้ำประมาณนึง เขาจะพึ่งอัดเลยครับผมอย่าพึ่งโคดกดไปให้น้ำมันซึมผ่านลงไปให้น้ำมันซึมผ่านลงไปปุ๊บ ไปถึง ใต้ก้อนแล้วเขาก็ค่อยเหยียบอัดลงไปครับพี่น้องครับ ครับผม อัดให้แน่นเลยครับพี่น้องครับ แล้วก็เสียบข้างๆนั่นแหน่เพื่อก้อนมันจะได้เลี่ยงเป็นแข็งแข็งเป็นดีครับพี่น้องบ่ให้มันแตก ครับเสร็จแล้วเราก็ยกก้อนขึ้นครับผมยกบล็อกขึ้นเลย ยกเป็นบล็อกขึ้นเลยครับ มันจะอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องระยะห่างก็อยู่ประมาณ10 เซนครับยาวไปถึงหอดปุ่นแล้วครับพี่น้องครับ ยาวไปหอดปุ่นแล้วครับพี่น้องครับ ยาวไปหอดปุ่นเลยครับพี่น้องครับผมไม่ได้ประมาณของผมนี่เจ็ดยาวเติบอยู่ ได้ประมาณ20ก้อนนั่นแหละสิประมาณจัก6 เมตรได้ครับพี่น้องครับผมครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็สิเป็นการโรยเชื้อเดี๋ยวตอนนี้ผมสิวางก้อนให้มันเต็มได้หลายๆแถวกันครับพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อแลงตอนเย็นๆอากาศลมๆจะหน่อยคอยจะมาโรยเชื้อเลยครับส่วนผสมมีอย่างแน่เดี๋ยวติดตามมึงอีกทีนึงนะครับพี่น้องครับ อ่ะพี่น้องครับ มาบัดนี้เป็นวิธีการ สิโรยหัวเชื้อ วิธีการผสมหัวเชื้อเนาะพี่น้องครับ แต่ว่ามีประสบการณ์หรอกก็สิลองเฮ็ดเบิ่ง เฮาก็ยีหัวเชื้อก่อนครับพี่น้องครับ ยีหัวเชื้อให้แตก ยีหัวเชื้อออกให้แตกให้ละเอียดครับพี่น้อง ยีหัวเชื้อเห็ดให้แตก อัตราส่วน แถวหนึ่งประมาณ20ก้อนผมใส่4ก้อนนี่ครับพี่น้องครับ ใส่4ก้อนนี่ ใส่4ก้อนก้อนหัวเชื้อนี่ครับ1 2 3 4ยีให้ละเอียดเลยครับพี่น้องครับ หัวเชื้อเป็นหัวเชื้อเห็ดฟางครับพี่น้องครับ ขยี้ตีก้อนออกให้แตกครับพี่น้องครับ อุปกรณ์กับพี่นี่แหละ แนวย่างปลาอีแม่ <laughs> สี่ก้อนพี่น้อง หัวเชื้อสี่ก้อนแล้วก็สิผสมนี่ ฮอร์โมนไข่ชนิดผงครับพี่น้อง แล้วก็แป้งข้าวเหนียว แล้วก็อาหารถุงเหลือง แล้วก็ อาหารถุงเงินครับพี่น้อง ยี่ให้แตกครับพี่น้องยี่ให้แตกละเอียดเลย โอ้กินแห้งจะได้ครับพี่น้องครับ ต่อด้วย อาหารถุงเงินครับพี่น้อง โรยเข้าไปครับ ของผมนี่ใส่3กำมือ ใส่3กำมือครับพี่น้อง ไป อาหารถุงเหลืองครับพี่น้องครับ3กำมือกัน แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเหนียวบ่แม่นแป้งข้าวเหนียวทั่วไปธรรมดาเด้ครับพี่น้อง แป้งข้าวเหนียวสำหรับ เพาะเชื้อเห็ดเพาะเห็ดอย่างเดียวครับพี่น้องครับ โอ้ ต่อไป ฮอร์โมนไข่ครับพี่น้อง อัตราส่วนเขาจะบอกบ้างฮะ ฮอร์โมนไข่1ช้อนโต๊ะผสมน้ำ10 ลิตร ฉีดพ่น ช่วงเช้าหรือเย็นเป็นประจำมาสันบาเขาเจ้าว่า แต่นี่เขาใส่นี่ไปซะเลยครับพี่น้อง สูตร3ทีเดียวเลย3ฝาเดียว <laughs> ยีให้เข้ากันเลยครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องลองเห็ดเบิ่งเห็ด ยากบ่ยากหรอกพี่น้องพี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ ทุกอย่างเฮ็ดอีหยังต้องมีความยากอยู่แหละครับพี่น้องครับ มีความลำบากอยู่ในตัวแล้วก็มีปัญหาอยู่ในตัวครับ เรื่องขึ้นอยู่กับใจเฮาครับพี่น้องครับ ว่าเฮาสิตั้งใจเฮ็ดหรือเฮาสิสู้ส่ำใดครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ บ่เคยเฮ็ดครับพี่น้อง แต่บ่อยากให้เขาเจ้าตัวใดเนาะ ลองเฮ็ดเบิ่งครับ ผลออกมาแบบใดก็ต้องยอมรับครับเพราะว่าเฮาบ่มีประสบการณ์ครับพี่น้องครับ อันนี้สิได้ใส่ได้ผมอัตราส่วนนี่ สี่ก้อนผมสิใส่แปลงเดียวครับผมเฉพาะแถวเดียวครับ แล้วค่อยมาผสมอีกทีละแถวทีละแถวคันสิเฮ็ดทีเดียวเลยเฮาตวงบ่ได้ครับพี่น้องแล้วมันสิเฮ็ดให้การ เปลืองวัตถุดิบไปหรือโดยสินเปล่าหรือ ผิดสูตรเขาเจ้ากันว่ากันไปอย่างอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องครับ แต่ว่าเฮาก็สิค่อย ค่อยเฮ็ดไปเบิ่งแก้ไปทีละนิดครับพี่น้องคิดปัญหาแนวใดเฮาก็ค่อยแก้ไขอันนี้เป็นผมบ่มีประสบการณ์หยังหลังแต่ว่าผม เริ่มต้นเฮ็ดครับพี่น้องครับ ใส่อาหารก่อนครับ โห้ยฝุ่นก่อนครับพี่น้อง ฝุ่นเป็นฝุ่นแห้งนะครับพี่น้องฝุ่นขี้งัวครับพี่น้องครับ ผสมขี้ไก่ อันนี้เป็นปุ๋ย อินทรีย์ครับพี่น้องครับ ผมสิโห้ย เป็นปุ๋ยอินทรีย์ครับผมพี่น้องบ่แม่นปุ๋ย ยูเรียครับพี่น้องครับ เป็นปุ๋ยชีวภาพครับผมพี่น้องครับ อ่ะ ครับพี่น้องครับ หัวเชื้อครับพี่น้อง มาโรยแบบนี้ครับ มาเด้อ งามเด้อ งามเด้อครับพี่น้อง <laughs> ได้สิออกหมูหรือออกยากันรอบมันเกิดนี่แหละครับพี่น้องครับ บอกไว้ทั้งนี้นะครับ ตากล้องพี่พอใจมาละ งามเด้อพ่อตู้แม่ตู้เอ้ย โรยแบบทั่วๆ นะครับพี่น้อง เฮาก็บ่ฮู้กะเกณฑ์ดอกครับพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็เปลี่ยนแปลงอยู่นี่ เฮาก็โรยลงไปเลยครับพี่น้อง บ่ต้องตามสูตร บ่มีประสบการณ์ บ่มีผิดที่รีตองครับพี่น้องครับ ลุยเลย ออกหมูออกจ้าก็ว่าอีกทีหนึ่ง อ่ะ มื้อนี้ก็ตามด้วยวิธีการหดครับพี่น้อง หดให้เปียกชุ่มๆ ไปเลยครับ แต่อย่าหดเปียก แต่อย่าหดเปียกชื้นครับ เพราะว่าเดี๋ยวก้อนมันสิแตกครับพี่น้อง ก้อนมันสิแตก เพราะว่าก้อนเฮาใส่น้ำไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ตอนเฮาผสม เฮาก็หดให้มันน้ำแห้งประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ ให้มันชุ่มๆ ให้มันทั่ว ให้มันเปียกทั่วนะครับพี่น้องครับ บ่ถึงกับ ก็บ่ถึงกับแบบว่าเป็นน้ำนองครับปานใดครับพี่น้องครับ เพราะว่าพื้นที่ช่วงนี้มันก็เปียกๆอยู่ครับพี่น้องครับ บ่ถึงกับแห้งแล้งปานใด ตามหลักการผมนะครับพี่น้องครับผม บ่มีหลักการผู้ใด <laughs> บ่ให้เขาเจ้าตั๋วได้ครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับพี่น้องครับ ยากง่ายแล้วแต่พี่น้องพิจารณาเบิ่งครับ ทุกเหตุการณ์ ทุก กิจกรรมทุกอย่าง ว่าลงมือเฮ็ดอิหยังก็ยากเป็นธรรมดาแหละครับพี่น้องครับ มีปัญหาทุกอย่างแหละครับพี่น้องครับ แต่ขึ้นอยู่กับใจเฮาครับพี่น้อง เฮาสิสู้มันบ่ สู้สิเฮ็ดบ่ครับ เมื่อย ถามว่าเมื่อยบ่ครับ บ่มีอันใดว่าสิบ่เมื่อยครับพี่น้องครับผม เมื่อยทุกอย่างครับพี่น้อง เหงื่อแตกล้าเมื่อย เพราะว่าเฮาต้องใส่ลงแรง กำลังลง กำลังแรง กำลังใจ กำลังทุกอย่างครับพี่น้องครับ สู้ๆนะครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่สิเฮ็ดหยัง กิจกรรมอิหยัง ผมเป็นกำลังใจให้ครับพี่น้องครับ ก็คือจั่งว่าแหละครับพี่น้องครับ สถานการณ์ซุมื้อนี้ไปไสบ่ได้ อยู่แต่บ้าน อยู่แต่หยังซี้แหละครับพี่น้อง แชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นครับ เป็นคลิปเดียวจบ ต่อไปเฮาก็สิเป็นเฮ็ดอย่างอื่นต่อ แต่ว่านี่ผมเริ่มต้นลองเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้องครับ หดอยู่ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ แต่บ่ถึงให้มันเปียกชื้นครับ ก็อยู่ประมาณนี้แหละ เอา ใกล้สิสุดแล้ว ก้อนนี้ประมาณเกือบ 20 ก้อนครับพี่น้องครับ เกือบ 20 ก้อนครับพี่น้องครับ บ่ถึงความยาวก็เกือบ 6 เมตรแล้วครับพี่น้องครับ ความยาวของแปลงแต่ละแปลงครับพี่น้อง น้ำเนี่ยผมเอาน้ำมาจากเป็นน้ำธรรมชาติ เป็นน้ำหนองน้ำบ่อครับพี่น้องครับผม บ่เป็นน้ำอันอิหยังดอก เป็นน้ำธรรมชาติ น้ำหนอง น้ำหนองปลานี่แหละครับพี่น้องครับ ก็เอาสูบมาใส่หน้าแล้งครับพี่น้อง ถ้าตรงนี้น้ำตรงนี้เบิด ผมก็สิใส่น้ำบาดาลครับพี่น้อง เป็นน้ำบาดาลที่เจาะขึ้นมานะครับผม ใส่ได้คือกันล่ะครับพี่น้องครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นนี่แหละครับ ปักไม้ครับผม ปักไม้แล้วก็ให้สุด ปักไม้ให้สุดครับ แต่ว่าต้นแถวเฮาสิขวางแน่ครับพี่น้อง เพื่อยึดครับพี่น้องครับ ตัวนั้นก็เสร็จไปแล้วแปลงหนึ่งครับผมพี่น้อง เฮาคลุมผ้าแบบสองชั้นนะครับพี่น้องครับผม มันจั่งสิได้คลุมเต็มพื้นที่ครับพี่น้อง คลุมเต็มพื้นที่เลย เอาครับผม เต็มคลิปครับพี่น้องครับ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับผม บ่เคยมีประสบการณ์ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องได้เห็นจั่งซี้แหละครับพี่น้องครับผม ปลูกเห็ดเฟียง บ่อยากให้เขาเจ้าตั๋วได้คือว่าล่ะเนาะ <laughs> บอกหลายคำซะนะครับผม ลองเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้องครับผม ผลสรุปว่ายากหรือง่ายก็แล้วแต่พี่น้องสิเห็นนะครับ เพราะว่าความยากของมันมันมีอยู่ในตัวอยู่แล้วครับพี่น้องครับ เพราะว่ามันหลายขั้นตอน เห็ดเฟียงเนาะ เราต้องใส่ใจ ใส่ใจนะครับผม ใส่ใจได้แต่มองเนาะ แต่ใส่มองมันได้ทั้งปลาทั้งผลผลิตครับพี่น้องครับผม สำหรับช่องขุนดอนแชนแนลลูกอีสานบ้านนา คลิปนี้ก็ปลูก ทดลองปลูกเห็ดฟางครับผม บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ ก็แชร์ประสบการณ์ไปนะ สำหรับผู้ใดกดติดตามกดซับสไครบ์ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องครับผม ช่องขุนดอนแชนแนลลูกอีสานบ้านนาก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆ จากความจริงใจ ใจจริงนะครับผม มีผู้เบิ่งก็ดีใจว่าคักครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ พี่น้องครับ ฝากเป็นแนวทางครับผม ฝากเป็นแนวทางสำหรับผู้ใดอยากเฮ็ดอยากทำ ปิดท้ายส่ำนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ